สวัสดีครับ ผมดรสัจวัฒน์ จารึกศิลป์ ปัจจุบันก็เป็นเลขาธิการสมาคมการจัดการการกีฬาแห่งประเทศไทย วันนี้ก็จะมาพูดถึงในมุมมองของการจัดการการกีฬานะครับ ว่ามันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินข่าวในเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายการเล่นกีฬาของคนในประเทศนะครับ ในทุกๆกลุ่มวัยหรือว่าทุกๆช่วงวัยนะครับ เราจึงได้เห็นนะครับอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการวิ่งมาราธอนนะครับ กิจกรรมการปั่นจักรยานนะครับ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริม เพื่อสุขภาพของคนในประเทศไทยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แม้กระทั่งในเรื่องของการส่งเสริมผลักดันนะครับ ให้นักกีฬาไทยนะครับ เป็นกีฬาอาชีพนะครับ มีการจัดการแข่งขันในอีเวนต์ระดับประเทศมากมายนะครับ หรือแม้กระทั่งการจัดการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศก็เช่นเดียวกัน การที่เราส่งนักกีฬาของเราออกไปแข่งณต่างประเทศ เพื่อให้ได้เหรียญรางวัลกลับมา หรือแม้กระทั่งให้ได้รับ ความยอมรับนะครับ ความภาคภูมิใจของคนในประเทศกลับมา สิ่งเหล่านี้นะครับ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมกีฬาในประเทศไทยเรา แล้วถ้าหากว่าเราจะมองถึงเรื่องของคนในชุมชนล่ะนะครับ คนในชุมชน คนในสังคม คนในประเทศนะครับ เรามีอีเวนต์ต่างๆเหล่านี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ ให้คนในชุมชน คนในสังคม หรือคนในประเทศ หรือคนที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงที่ได้รับ การจัดการแข่งขันอีเวนต์ หรือการจัดการแข่งขันกีฬาเหล่านี้เขาได้ประโยชน์ด้วย สิ่งสำคัญคือหนึ่งการนำองค์ความรู้ทางด้านการจัดการการกีฬาเข้ามาใช้นะครับ เราจะมีวิธีการบริหารคนอย่างไรนะครับ คนในที่นี้เรามองถึงในเรื่องของผู้ประกอบการนะครับ เรามองถึงผู้จัดอีเวนต์กีฬา เราพูดถึง staff นะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ยังคงไม่เพียงพอต่อการทำให้อุตสาหกรรมกีฬาในประเทศไทยเกิดความยั่งยืนหรือเกิดความเข้มแข็ง ถ้าหากว่าเรายังลืมในเรื่องของคนอีกคนหนึ่งก็คือเรื่องของคนในชุมชน นะครับ นี่คือการบริหารจัดการคนจะทำอย่างไรนะครับ การใช้เขาให้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการจัดการแข่งขัน หรือแม้กระทั่งการพัฒนาองค์ความรู้ของบุคลากรของตัวเราเอง หรือตัวสตาฟของเราเองนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญ สอง งบประมาณนะครับ ปัจจุบันนี้คงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถขาดได้ก็คือเรื่องของงบประมาณ เราจะหาเงินที่ไหนนะครับ จะหางบประมาณที่ไหนในการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬานะครับ นักการจัดการการกีฬาจำเป็นต้องมีองค์ความรู้ทางด้านงบประมาณ ในเรื่องการหารายได้ ในเรื่องการหาการสนับสนุนนะครับ เข้ามาใช้ สามนะครับ วัสดุอุปกรณ์ material ต่างๆนะครับ นะครับ ในการจัดการแข่งขันนะครับ เราคง เตะบอลโดยที่ไม่มีลูกฟุตบอลไม่ได้นะครับ เราคงเตะฟุตบอลได้นะครับ แต่ใช้ลูกฟุตบอลที่ไม่ได้มีมาตรฐานไม่ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญในการจัดการนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสุดท้ายคือการ management นะครับ เริ่มตั้งแต่ ตัวแผนวางแผนนะครับทำอย่างไรนะครับการปฏิบัติอย่างไรการเช็คหรือการประเมินผลทำอย่างไรและสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของการประเมินผลนะครับและการนำกลับมาพิจารณาและกลับมาทำวางแผนใหม่นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นองค์ความรู้ทางด้านการจัดการการกีฬาทั้งหมดเลยถ้าหากว่าเราสามารถนำองค์ความรู้ทางด้านการจัดการการกีฬาตรงนี้นะครับไปใช้กับการทำกิจกรรมสักอย่างหนึ่งกับการจัดอีเวนต์สักอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้การจัดการนะครับหรือว่าการจัดอีเวนต์ของเราประสบความสำเร็จนะครับสำเร็จยังไม่พอนะครับสิ่งที่มันจะเกิดความยั่งยืนต่างๆตามมามันก็จะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วมันจะทำให้ผู้จัดอีเวนต์เองนะครับหรือผู้จัดกิจกรรมการแข่งขันเองได้รับนะครับความร่วมมือจากคนที่อยู่ในละแวกเดียวกันจากคนที่อยู่ภายในประเทศเดียวกันนะครับแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่มองว่าการจัดการแข่งขันกีฬาผ่านกระบวนการการจัดการการกีฬาที่สมบูรณ์แบบมันจะสามารถทำให้เรามีประสิทธิภาพในการจัดการแข่งขันได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทางสมาคมการจัดการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักศึกษานะครับทั้งในระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับหรือแม้กระทั่งนักวิชาการนะครับท่านอาจารย์นะครับหรือผู้ที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมกีฬาอยู่ในอุตสาหกรรมธุรกิจกีฬานะครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวของสมาคมเราเพื่อช่วยกันนะครับในการขับเคลื่อนสมาคมเพื่อช่วยกันในการขับเคลื่อนองค์ความรู้นะครับไปสู่ประเทศไปสู่ชุมชนไปสู่สังคมนะครับแล้วเราจะช่วยกันเติบโตนะครับไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ